สาบายดีสาบายดีเด้อมาพาๆกับช่องมินอินดีฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ข่อยนีเด้อสุมเจ้าเด้อมเนีิกาวันคานวันที่สิบเอ็ดอีกสามเมื่อกับสิบสี่กุมภาฮ่ามีโลกมีตาอะไยังสิบสี่กุมภาอยู่ได้เห็นบากอะไรเดือนแห่งความหากักนะสุมเจ้าเนะาะหักพอ่อหักแม่หกมัหกครอบหักครัว แต่อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะช่ะวเจ้าแม่ยังอันนี้นอไม่พอบริหากลายมือและมือก่อนนั้นพักกระทักกับเอื่อยเปิดมาก็เลยหักแกงมื่อนี้พอซื้อเครื่องแกงมาแต่ตลาดเหี่ยมโหเขาก็เลยสิบหักนอกไม่แกงเด็กน้อยกับข้าเมื่อปลาเลยว่าสีแกงนอไม่สู่เขากินหรือว่าเขาซิมาใหม่บ่เขาก็ซมาใหม่กับจังว่ากันเขาว่าไก่ผู้โอ้คอยเสียบเนาะครบอยู่ ไก่ยังเดือหกเจ็ดโตเดือโจนหลักุมเจ้าเอ้ย่าเซียนั่นเอาสังกะสีอ้อมขึ้นวางน,น,นิดบล็อกเนี่ยนะขึ้นนะนะแพศหนึ่งอ้อมเมดดีคอไก่นี่จะสิเลี้ยงไก่ใหม่พอได้กินพอได้ขายปลาซันซะอันนี้ปลาคอกเป่าเมียละละปลาให้โจนหลักแต่พูดหลักกันแล้วเลยขอสิพักาห้ออนหมมเจ้า คอยพาพาสนเจ้าเล่อบ้างก่อนสุดนี้แนงมันใหญ่ใหญ่เด้อเออสุดนี้แนงใหญ่สุดกอดแนงน้อยน้อยนี่งามงามเจ้างามงามเด้อนี่ฮะงามงามพอได้แกงอยู่ดิถั่วไองถั่วใหญ่แกงใส่เครื่องเคียงเข้ามักบวบมังเอื้อไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วมีแต่มาฮักน้องม้แล้วก็ไปต้มฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมินอินดี้นี่เด้อ นานๆได้มาฮักหน่อไม้น,นันๆจะได้แกงเพาราะว่าช่วงนี้เน่อไม่บ่มีสมเจ้าซื้อเข้ากับแพกหน่อไม้สดโลหนึ่งหาหกซีซ์นือไม้ทงกับมีแต่ว่าบ่ออยากเน่อไม่แบบไม่ไม่ไปสิมาฮักนำพลอยมาตีเนี่ยามาญาติกันสมเจ้า <laughs> เข้มไปหาอยู่หัวอยู่ห้องนั่นญาติกันตาตีเลยครับเป็นเดี๋ยวนี้ค่ะอันนี้อยู่สวนเจ้าของสบายสบาย คผลกริมาหักน้องไม้ก่อนเด้อซึมใจเด้อแกกระบอกมากระบอกข้าวเวียกเห็ดเวียกันเละกนมือนะสบายดีเด้อสบายดีตอนสวยมากนุเจ้าจอมยอจำเยอะพ่อเออน้งพี่โบนิพ่อมันหิวคนนี้มันจะกัดเลยานุเจ้ามาเด้อมาเด้อ

นี่ฮะตัวน่อยคยหักผิดเมืนมอนว่าเราคยสีเอาเนื้อมาตาดัดคหักกำจัำกระจสิกจับมโอี่พ่อทำยดุดบงัง giếng là skin nằm này. coi nhanh mai coi nhanh bạn. nhổ, ngủ hơn một ít ngủ của... บอกหนอเนาะบอกอาาอกห่างไปโบมีขีดินในหา้างมันเห็นบหมในหางมันมีกีดินเลยสวดขี้มูใส่เป็นยังไงแต่สวดมาใส่ตีโยงไปพิชางขด้มูเต็มคอเต็มอยู่มึดจุเจ้า<ง> โตตับมันสิโจมแม่นมันสู้ต <an ัดน้แม่นี่มันยังบ่มันฮักกระดุดฮักกระขึ้นให้มันยาวกนว่าก็ได้โอเบื้องนี่ยอยู่ยดนนด้นอมาขึ้นแบ่ตัดมันก็บ่เป็นแงเใส่ขี้ดินเต็มเงามันนี่ๆว่ามันมีานี่ออกหมดนี่นอน่ะอันน่ะก็เฮ็ดแตเแล้วมันก็บ่มีดินือกัน ได้ถึงจะได้ทรัพย์นี่แหละกระดีแกงกินสีหาคนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมินอินดี้หน่ยเด้อมาได้ไลายทุกเจ้าได้พอได้แกงเนี่ยซ <c oughs> <c oughs> ื้อเขานี่หาซีบกซิปเปลือนี่สีป,ปอกก่อนบทุกเจ้าเปลือกจนพูนอยู่ ตัดไปใส่ปอกเรียบร้อยได้สำนียได้ถั่วง่ายหนึ่งพอดีใส่เครื่องเคียงก,ก็ได้ยุกสองถั่วรัมจะปอกแล้วเอากระสิไปต้มไปจังสิแกงป้าชุบเจัาเลยคอยต้มหน่อไม้เนียนจืดแล้วเด็เอา้าโขเกตป้าไข่กูแตกได้ดิหนิไข่ได้ดิไหนเด็กชุบเจ้า จืดแล้วบาน,นี้น้ำที่สองจะหน่อยเฮาสิบเยนห้าสิงงสมาแกงตักขึ้นเจ้ามาเจอบ่เจิน่นมาจัาจากละแกงแล้วตักกระเดาไว้ยังกินเนาะคมตัวใหม่น้อยเดียว <c oughs> เป็นยังเดาะมาละาคมคมกเลยโอ้ย,อยติมเด็กมาละคมคมยังสามารกิน Lai về lại nên mắt xa mớt sẽ bông gần gần nàng nịch a sự cầu. Hạc gong này đe xương, tạo ở phun xì rất là tạo bằng tạo phun xì bằng tạo ở xì thong sâu phun kỳ yong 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 อยู่ตลาดทงสองพัดกีดบวมเฮือนอันน่ะป๊อปมาเหี่ยวๆแล้วเอาแนวเมียนเด้อเฮาจมเหี่ย เดือนสี่จังเลยเดือนสี่ป uh, ลูกงวดปีหน้กินเลยก็เลยไม่เคยปลูกจบปีนี้คนปลูกใส่กระถางใส่กระถางเลยมันเป็นไว้เป็นไว้แก็ตายไว้ปีหลังมาปลูกแล้วฟังลงนิดนะป้าเครือมันนะใส่มันจะตายด,แดกแทะดกวางมาปีนี้เราได้กินมาปลูกเดี๋ยวหน่อยสิเจ้าป้าให้มอฟดก่อนปีก็ ขมือเดี๋ยวไปหาเงินหาคำบอลลอบอลอกโลด็อเออยังผอยากลาะไง้ยไปให้หมูหางานหายแถวการสินา เขาทำม่าล้วเดือนหนึ่งเก้าพันได้กนะ็สีหมื่นตัวเขาคันขาเนี่ยมีวิได้นี่นี่มาประเป็นตอไปไปหาไดยดียกว่าอยู่ะล้วล่ะอะไรกันอายุไปออเด้งส่งลูกเียนเติมดิโบหางเลย มไข่กับเครื่องเคียงอ,อยู่ก็น,น่านฟดอย่างไรบนในกระดูกหอยนะซาวพันบนนี้ค่ะพอซื้อกระดูกมาซาวพันถึงเจ้าสิใส่แกงหน่อไม้ลืมฮะก็ขึดสวดฮะก็มาพันกี่ดิใส่หน,หน่อยนึงใส่ลายนี่ถุงเจา้ามาเบิ่งนี่ไข,ข่ไก่ข่อยผักมาสามเดือนโปแตกนีเงิดแล้วบบนี้จะเป็นไข่ไข่จนแหงจนโก้บ้า เป็นก้อนแข็งๆเลยจำพวกว่าไข่นี่คือโบพักว่ะพวกขอยไปเอามาถูกเบิ่งท้างในแห่งแตก,กๆเลยคือแบบไข่ไข่เค็มเลยโอ้ยว่สาสียดยเน่ยไก่ไมีสองเมนับบโบกบกสมเมนน่งไเอาพักเอามาถูกเอามาอือลเงเหียมหอยเลยใส่เกลือเป็นนัวหมดเลย กำลังฝนจำเจ้ากำลังฝนไอ้คิดโรงมานมีเจตจึงสร้างไงเอ้าพ่อเป็นแบบนีเลยเออเปลี่ยนแล้วฝนแล้วสิเจ้าฝนแล้วแกงหน่อไม้นี่ยนั่งต้องเขียวเขาเบื่อต้องเหนียวเด้อมันจังแซ่เด้เอทอำเห็ดไซริงซิงนะแกงสำเนือคนได้เคยกินบอกแกงหน่อไม้สำเนือไปไหมไปขึ้นประดิษฐ์สำเนืา เขาแกงหน่อไม้โบใส่เขาเบ,บื่อนึกว่าใส่บบใส่ยานางเออเขาเบื่อใส่แต่บบใส่ยานางเด้อสัมเตอร์อเคยกินเราแกงหน่อไม้สัมเตอร์หักเส็บเด้อบบใส่นะครับโบใส่ยานางกับเสบแกงใส์นี่นะคือแกงจืดนี่เขาเห็นแซ่บๆนะครัเคยกินอะไรได้กว่ามีเบ้าได้ ใส่กระเบือองเลยคุณเจ้าเออหมอกฝนขอกระลืมใส่กระดูก,ดดดกระตลาดมื้เศร้าหนิไนน่ได้ยังได้ที่มูลโลเดียวพักเต็มกระตาทุกเจ้าพักถือถือผักกาดอกผักกาดผักกาดหน้าทรงละ1ิบพันกับบักไก่ลายลาเอามาไหว้ขวใส่กัะปนมูให้ทิดนน้อยลอรลา กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมินิด right? <uk nowhere ần en> <t uk immer consensus> ีเ <t> ด <uk totally weird> ้อเจ้าหน้ากระซุกแล้วสุกเจ้าไาหาบ้านซุกก่อนเอ๊็สุกเจ้าแล้วเลยนอกจากมีนะแกงน้ำม้แล้วก็มีปลาปิ้งนี่นะโตก็นใหญ่ใหญ่เป็นกลอนแกล็นไปเมินนะสุเจ้าอีกอย่างกั ปีสองปีอยงปีนะคับนีมาเด้อมาเดินมากี่กันเด้อกำลังลงมือมามาแซ่บมามาพี่น้องมามาแล้วได้แกงละไมเนี่ยพากันกินลรอไปกินข่าวนี่แกงละไมกับห่อนๆป้ากับปิงใหม่ใหมวกับต้นลายวะเพืันกัดอนาต้นนะนเด็กปีโป้อะไรอปีโป้จุ๊บจุ๊บจุ๊บจุมาไงดยด้ดยแล้วเลย ไก่บดดีเฮยซู่เขามาไก่ไก่ครับปาะมึกหรอครับ่อหงมักเกอี่มันยังถ่ายเปลี่ยนคนท้งห้อเ้อยหานวาให้เห็นมันนะใส่ฟักค้าฟักข้าเอาอะหลังหอมอยู่นะน้อยพอ ปุงน้ำกับหมอท่านพระคะกะกระดูกมีแต่กระดูกเพล่งแอบแซ่บี่ไล่คนไปเนาะชองคนกันเนี่ยมึงหง่ากันอ๋อคนไส้น่ะชองคนบ่มัดเป็นยัง เย่ยงขั้นเรานอาหมอนะลายเสร็ลายลายนุ่าย่หมุนเนาะเล่นเนจีลาเห็ดจีลาให้กรนเต๊กลายม่นีมงเงินเสือเงินขายก็เห็ขับเนาะขัขว้าเงินอันเนาะหมุนหมุนไต้กำไรเขาหมุนอมคมเล่นจม อืเจ้าตูดแี่ะเกียงมามาเด้อมาเด้อมาเด้อหมดละฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ชงมินอินดี้ในเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่่อง